สวัสดีค่ะ ช่วงเช้าวันนี้กรุงเทพนั้นมองไม่เห็นแสงแดดกันเลยนะคะ ก็มีรายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่าวันนี้จะเกิดฝนตกหนักขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานและก็ภาคตะวันออกนะคะ โดยมีสาเหตุหลักๆมาจากปัจจัย 2 ตัวค่ะ ตัวแรกนั้นก็คือกระแสลมที่ค่อนข้างจะแรงของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ที่พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทย อีกตัวหนึ่งก็คือร่องมรสุมนะคะ ซึ่งพาดผ่านจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนลาวตอนบน เข้ามาหาหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่ากลุ่มฝนซึ่งปกคลุมอยู่แถวชายฝั่งประเทศเวียดนามค่ะ สำหรับทั้งสองปัจจัยนี้นะคะก็ส่งผลให้บริเวณประเทศไทยวันนี้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานและภาคตะวันออกนั้นจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมนั้นก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากขึ้นได้ค่ะ ในส่วนของคลื่นลมทั้งในทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนนะคะ วันนี้ทะเลก็ยังคงมีคลื่นลมที่ค่อนข้างจะแรงนะคะ จะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 2-3 เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะคะสำหรับบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่าง ก็จะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 2 เมตร และจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ระยะนี้ก็ขอให้ชาวเรือในทะเลอันดามันตอนบนและก็อ่าวไทยนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยตอนบนและอันดามันตอนบน ระยะนี้เรือเล็กยังควรงดออกจากฝั่งค่ะ และช่วงนี้เรามาดูรายละเอียดของสภาพอากาศในแต่ละภาควันนี้กันต่อค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ และตาก อุณหภูมิระหว่าง 23-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ ขอนแก่น อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิระหว่าง 23-34 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล อุณหภูมิระหว่าง 25-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิระหว่าง 25-32 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง 40-70% ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และมีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิระหว่าง 23-34 องศาเซลเซียส อ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนทางด้านฝั่งอันดามันตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นมาคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร และตั้งแต่จังหวัดตรังลงไปคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในช่วงข่าวค่ำมิติใหม่เวลาก่อน 2 ทุ่ม สวัสดีค่ะ